ขอลดค่าดอง จัดให้เพิ่นขอกันเข้ามาเนาะก่อนเนาะพี่น้องแป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากผลงานเพลงใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอลดค่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้องโดยพี่เด้อล่ะพี่น้อง ฮ้องโดย แดนสะวันไส้ปัญญาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามเพิ่นก็ได้ให้กับสามร้อยสามสิบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลิกก็เข้าไปติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มันกะสิขังขวางเนาะพี่น้อง
เงินอ้ายบ่พอ อ้ายขอได้บ่นอน้องลา ขอหลุดค่าดองน้องนาง เพื่อสร้างอนาคตสองเฮา ย้อนความ
สามพันจังขายเด้อถ้าพอได้ขายเอิญซื้อก็ได้ <laughs> โอเคสบายดีพวกเราสบายดีใส่ไปเดินตลาดนัดไปไผ่กระม่องซื้อว่าสั่นเนาะบอกไปเลยว่าดีเจมะลิงกิ่งกองเพิ่นว่าเนาะถ้าใครสบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอสาพ้นหาพวกตุ๊กตาและก็สารวันถอยหลังเด้อจัดไปเด้อแม่ตายเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังจำส้มตำอยู่บ่เนาะสบายดีไอ้ที่ประวันเด้อถ้าใครสบายดี
ต้องมา กระดอ เป็นคนก่อสอ เงินคำขาดขาดเขินเขิน
จ้าจ้า
สิเฮ็ดจังได้ หัวใจสิขาดหลอนหลอน อยากได้น้องงามงอน นั้นมานอนข้างกาย อายหักเจ้า
บ่ม่วนก็อดฟังเด้อซะเนาะ
ยอมตายแทนได้
ม่วนม่วนบ่าวเอ้ยเสียงเบาดีเจแห่งเต็กจักแน่เลยอยู่เนาะ
ทุกอย่าง
อันนี้ดนตรีมีพร้อมบ่าวจัดไปสู้ๆเด้อ
น้องคนงามอย่าได้ เมินเฉย
ขอลดค่าดอกเด้อผู้สาวเด้อทรงนี้เขายากมากเพก
อาย แม่ของน้องซ่อน
โควิดก็มาเงินค้ำก็หายะ
ไว้ น้องอย่า
บ่าวแดนสวรรค์ว่าขอลดค่าดอกในเด้อไม่เท่าคนเนาะ
แทนน้ำใจ กับชายคนนี้เลยนะ
ทักทายสบายเด้อ บ่าวสีน้อยเพชรโพสีทักทายสบายดี ทักทายสบายดีเมื่อสักครู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีแม่สนมโสภาทักทายสบายดีไอ้นัทซาสกุลล่ำเด้อ ลดบ่ได้ <laughs> วะ
อายหักเจ้าหลายยอมตายแทนได้ทุกอย่าง ຂໍພຽງໄດ້ຄຽງນາງ ນ້ອງຄົນງາມຢ່າໄດ້ເມີນເສີຍ ອ້າຍຢາກເປັນເຂີຍ
ต่ำทั่วสองคกสุดท้ายแล้วครับผมสนอสบายดีไหมทางนี้เด้อสบายเด้อทักทายสบายเด้อนะขอโอกาสหน่อยเด้อทักทายสบายดี
ພໍ່ແມ ่ ຂອງນ້ອງ ສາມ ໄວ ນ້ອງ ແຕ່ ນ້ຳໃຈ
ทักทายสบายดีมาสักครู่สักคนเด้อพี่น้องเด้อม่วนอยู่เด้อเพลงนี้สนอแม่หงว่าจัดไปเนาะพี่น้องเนาะ
ກັບຊ າ ຍຄົນ ນີ້ ເລີຍ
ม่วนม่วนเบาเอ้ยโห ซ่า จังหวะเพลงลาวเสียบสดม่วนคู่เพลงเด้อพี่น้องเด้อ จังหวะไวๆบริเจแห้งมากกว่าสนอเดาจังใดบ่ลดแห้งคักเพิ่นว่า อาจจะลืมไปเข้าไปฟังผลงานเพลงเพื่อนได้เด้อพี่น้องเด้อขอลดค่าดอกเนาะผลงานเพลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาจัดไปเพลงต่อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อบาวดีเจติด นี่เพิ่นไว้แต่เมื่อคืนเพิ่นขอเพลงเมื่อคืนนี้ ไอ้คนมักงมมาซะเนาะสองสามหอบบาวดีเจมีท่านจัดเธอมื้อนี้จัดไปเลยเนาะเอ้ยเนาะน้องยังมีมีโผเด้อเพิ่นว่า เมื่อคืนนี้ขอลดค่าดองบัดนี้น้องยังบ่มีโผเนาะบัดนี้อ้าวขอลดค่าดองเลยได้บัดนี้บ่มีโผไปจับจองได้เลยเพิ่นว่า สบายดีของสุจันเด้อได้สบายดี ลองใส่แล้วพอดีขอบคุณเด้อครับเด้อสขอบเจอกันเด้อเอ้ยลิวันเด้อ
เสียงลือดังก้องข่าวว่าน้องนี่มีผัว สาวท่าแขกบ่ได้แค่ตัวยังบ่มีผัวดอกได้ เอ่ย ผูกแขนน้องสาวถ่ายลงข่าวทางเฟซตามเคยน้องยังว่างบ่ทันมีเพยบ่มีแฟนเลยยังโสดคือเก่า ถ้าอายจริงใจ จงฮีบมาไวเกียมค่าดอง หีบเฝ้ามาแต่งเอาน้อง
ทักทายสบายดีครับเจอเด้อที่เปิดเฮอเด้อครับเจอกันเด้อเบาแดดเด้อทักทายสบายดีเนาะ
ตามฮีตของ
ทักทายสบายดี
อย่าถือเบา
ขอเพลงแน่ไอ้เบาที่เจอเราโดยเพลงพะเนาะ
ผู้สาวท่าแขก
ไอ้ สีน้อยเพชรโพสี
หัวใจบ่แยกจะรอถ้าเจ้า
ทักทายสบายดีเออเดี๋ยวเบาดีเจสิ เพิ่นฮ้องเพลงคิดฮอดจนให้ด้วยอันนี้เนาะ
ถ้าอายบ่มาสิเอาให้เขาหน้าน้อยทงเก่าสิเอาให้จ
ทักทายสบายดีเด้อทักทายสบายดีเนาะเบาดีเจก็มีชื่อเนาะเรื่องก็ขอโทษขออภัยเด้อี
น
เบาสีน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งโสดทั้งหลอ
คิดฮอดจนให้เด้อพี่น้องเด้อ
ยังเฝ้าพะนอ ห คอยท่าวันที่
เดี๋ยวหอบนี้จัดไปเฮ้อหอบของนักฮ้องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นัดหมาย บอกเป็นดังสาย
เพิ่นอุตส่าห์เฮามาเบิ่งมื้อนี้เนาะเธอก็บ่ดีเจขอขออกขอบเจอเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังหน่อยบ่ดีเจจะเปิดให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ได้ ยิน น้องบ่มีผัว
เดี๋ยว เอฟ ซีปัจจุบันหรือว่า
เด้อพ่อทูนหัว
เอฟ ซี เพิ่นขอเพลงท่าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แก้มปินลิน อยู่สวนมัน
บุญบ้านเฮาโมนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หัวใจทวินยังหักบ่สิ้นหักอายคือเก่า
บุญพี่เลิศละบุญมะลิงกิ่งก้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ
คนบ่จริงใจ
บุญมะลิงกิ่งก้องบุญบ่มียามบุญบ่มีวันบ่มีเดิน
สิอ้อนสำใด อายก็บ่มา
โมนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวให้น้อง ของท่า ว่าสิมาก็บ่มา
ชา
หรือมีคู่
สบายดีแม่สมอนไซมี่เด้อตามหาสายแน่หน่อยเด้อบ่ว่าเนาะ
ลืมน้องลืมคำสัญญา
น้องยัง เมื่อกี้นี้ลดค่าดองบัดนี้น้องไม่มีผัวบัดนี้ตามหาสายแน่นเอาแล้วพี่น้องครับ
มาลวงหลอก ให้ใจภาวะ
เอาแล้วนะครับ
ให้น้องเป็นบ้า
มีแต่สายโสดกันนะครับตอนนี้
คอยทาง